เรียกว่าเป็นจังหวะช็อต feel นะครับสำหรับพรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตมือหนึ่งของประเทศไทย ในแมตช์ที่ต้องเจอกับโปแลนด์ VNL 2023 ต้องบอกว่าโปแลนด์สูงใหญ่มาก ความสูงใหญ่ของโปแลนด์นี่แหละทำให้พรพรรณช็อต feel ขั้นสุด เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้นะทำแบบนี้ได้ไง พรพรรณไม่ได้กล่าวนะครับ แอดมินกล่าวเอง โอ้โห ก็มันช็อต feel จริง ๆ นี่นา เราจะพาทุกคนไปดูจังหวะพรพรรณ เกิดปราชญ์ช็อต feel กันเลยครับ จบเกมการแข่งขันนะครับ โปแลนด์ชนะไทยไป 3-0 เซต โอ้โห ในเกมดุเดือด แต่นอกเกมคือมีน้ำใจนักกีฬานะครับ เฮ้ยพรพรรณฉันไม่ได้ตั้งใจช็อต feel นะ จังหวะมันเป็นแบบเนี้ย ก็ฉันสูงนี่นา อะไรแบบนี้นะครับ <laughs> ก็เป็นจังหวะน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนกัน โอเคนะทุกคนถึงแม้ว่าไทยจะแพ้โปแลนด์นะครับ แต่ว่ายังเหลืออีกหลายแมตช์มากๆ 4 มิถุนายนนี้เจอกับเกาหลีใต้ แอดมินก็มองว่าไทยเราอะชนะเกาหลีใต้แน่ๆ แต่จะชนะขาดไหม ต้องรอดูนะครับผม ยังไงก็ติดตามเชียร์กันนะ โอเคนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย